เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสุ่มท่าใหม่ในราคา เก้า เพชรกันนะครับผมโอเคครับผมนะครับไปกันเลยครับผมไปลุยกันเลยครับผมใครอยากได้สูตรผมลองไปใช้ดูนะครับ
Hello, motherfucker.
Oh my God! Wow!
Hey, bro. What? Oh my God!
ใจต่อสร้างหืม
ไหวปะเนี่ย
发快嘛表呢呀？
What? Oh my God!
Hello, motherfucker.
Sussy balls.
Oi, bomlo.
และปูนกบัวก็ตอกแตะ
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับ สูตรผมได้ใช่ไหมครับผมมาได้จริงๆครับ ไม่มีสักอันเลยครับผม โอ้โห รอบนี้พลาดหน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นลูก จี เอ็ม ซะแล้วนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ